สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปชุดสรุปนะครับชุดสรุปเนาะ ในงวดที่แล้วนะครับสรุปเข้าไปในที่ใน8118นะครับเนาะแฟนๆ FC ตัวยงก็เน้นให้3คู่นี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับใครดู YouTube ชุดเต็มก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะมาดูก่อนจะไปดูในชุดสรุปนี่ก็มาดูในสูตรนะครับแต่ละสูตรกันก่อนนะเผื่อบางท่านพลาดสูตรไหนไปสูตรนี้เข้านะฮะสูตรนี้เข้าเลขเด่นอันนี้มา6มา8มา6นะในเลขเด่นมาดูกันนะครับสำหรับในเริ่มต้นเดือนใหม่เนาะวันที่1นะครับเลขวิ่งตัวเดียวก็เข้าเนาะในงวดที่แล้วนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับมาดูในสูตรแรกกันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นในเลขวิ่งตัวเดียว เลขวิ่งตัวเดียวนะครับในงวดล่าสุดนี่ก็งวดที่แล้วให้1ก็มา1งวดล่าสุดให้ไปในที่ใน6นะครับ วิ่งตัวเดียวให้6นะครับจะมาไหมนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นในสูตร21นะครับสูตรนี้ในงวดที่แล้วเข้านะครับในงวดที่แล้วเข้าไปในที่18นะครับ18ตรงๆเลยนะครับแล้วนี่ ล่าสุดนะฮะก็ให้1กับ2เหมือนเดิมในหลัก10หลักหน่วยเป็น7 8 9 0นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน1 7 1 8 1 9 1 0 2 7 2 8 2 9 2 0นะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่สูตรแรกนะครับสูตร2 1ต่อไปเป็นสูตรที่ลงควบคู่กันนะครับก็จะเป็นในสูตร2 2สูตร2 2ใน งวดที่แล้ว ในเด่น4ตัวก็ยังมาอยู่เนาะมาในเด่น1นะครับตัวเจาะไม่มามันเด่น4ตัวเนี่ยมันก็จะติดมานะครับถ้าไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรเมื่อกี้นะครับก็แสดงว่า9 8 7 6เนี่ยในงวดนี้จะติดมาสักตัวนะครับถ้าดูมันชนกันในตรงนี้ก็แสดงว่างวดนี้เน้น7 8 9นะครับเน้น7 8 9เนาะเพราะว่าหลักหน่วยชนกัน มาดูในสูตรนี้นะครับสูตร2 2จับคู่นะฮะจับคู่ก็จะได้นะครับใน8ชุดนะครับ ก็สูตรนี้หลุดมา3งวดติดแล้วเนาะก็ขอให้งวดนี้เข้าแล้วกันก็จะเป็นในที่5 9 5 8 5 7นะครับแล้วก็5 6 6 9 6 8 6 7นะครับแล้วก็6 6นะครับอันนี้ก็จะเป็นในสูตร2 2นะครับ ต่อไปเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรใหม่เนาะ สูตรใหม่ สูตร18นะครับสูตรนี้ ก็นะครับมาในงวดที่แล้วตัวเด่นไม่เข้าเนาะ ตัวเจาะไม่เข้านี่ตัวเด่นมันก็ยังมี6อยู่เนาะ นี่มี8มี6ล่าสุดนี่ก็จะเป็นนะครับในที่4 5 6เนี่ยผมว่ามีแน่นอน4 5 6 4 5 6อาจจะไปจับกันกับ9 8 7เมื่อกี้ก็ได้สูตรนี้มันชนกัน เนาะผมว่า9 8 7มีแน่นอน นะครับมาดูในสูตรนี้นะครับ ก็สูตรนี้ก็จะได้ในตัวเด่นนะครับเด่นเลยก็ จะเป็นที่ใน9 0 1 2 3แล้วก็มาจับกันกับ4 5 6นะครับนี่แหละ ผมว่ามานะครับ เนี่ยสูตรนี้ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ5 5กับ6เนาะ5กับ6 5กับ6ลองดูแล้วกันนะครับ5 6นะ5 9 5 0 5 1 5 2 5 3 6 9 6 0 6 1 6 2 6 3นะครับ ก็มีสูตรใหม่นะครับสูตร8ชุดเนาะ อันนี้เป็นสูตร2 2 2 3อ่ะสูตร2 3นะครับชื่อสูตรเนาะ ก็งวดที่แล้วลงงวดแรกนะครับ งวดแรก นี่ก็ถือว่ามันก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่เนาะก็8 8ก็ยังมีนะครับเนาะอ่ะก็ยังมี6เนาะในสูตรเด่น4ตัวนะครับล่าสุดนี่แหละ อ่ะ ลองดูเนาะสูตรเผื่องวดนี้จะมานะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ในนะครับ1 1 8 1 9 2 8 2 9 3 8 3 9 4 8 4 9นะครับ สำหรับในสูตรใหม่นะฮะ อ่ะนี่แหละนะครับทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวสูตร8ชุดนะครับ3สูตรแล้วก็เลขเด่นนะครับในสูตรนี้เลขเด่นในสูตรนี้3ตัวจะติดมาสักตัว4 5 6นะครับในงวดนี้4 5 6อ่ะชอบ4นะ4ไหนก็4 8นะครับ4 9เนาะ5 5ไหน5 9 5 8 5 7 5 6นะครับเนาะนะฮะแล้วก็6นะชอบ6มี6ไหนอ่ะมีอยู่ในนี้เพราะว่าสูตรนี้มีโอกาสนะฮะในงวดนี้ นะลองดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันหลุดมาหลายงวดแล้วนะครับสูตร22เนาะ นี่แหละนะครับหรือไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนนะครับก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับแล้วก็มาดูแบบเทียบกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันอีกแล้วกันเนาะทั้งหวยรัฐบาลแล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่อง นะครับเนาะช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะก็งวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับก็เน้นๆเข้าตัวเน้นๆ3คู่เลยนะฮะใครเป็นแฟน FC ตัวยงแต่ไม่ต้องเสียใจนะฮะท่านไหนที่ดู YouTube ก็น่าจะถูกอยู่นะครับถ้าจับในเด่น8นะแล้วก็นำไปจับกับสูตรด้วยนะครับเนาะอ่ะโอเคนะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันเข้าจันทร์เข้าพุธเข้าวันศุกร์ก็ขอให้เข้าแล้วกันวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขขอให้แตกทั้งรัฐบาลนะฮะรัฐบาลดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปสรุปให้แล้วนะครับขอให้เข้าทั้งลาวพัฒนาแล้วกันนะขอให้เข้าในทุกๆหวยฮานอยด้วยแน่ยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับไม่มีทุกๆท่านก็จะไม่มีช่องหวยลาวในวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเด้อเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปงวดไหนเข้าผมก็ยินดีด้วยนะครับทั้งงวดไหนหลุดนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยงวดที่แล้วใครถูก81บ้างนะครับเนาะขอคนละคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าถูกหวยอยู่ถูกอยู่ถูกอยู่ก็จะได้มีกำลังใจเนาะว่าอย่างน้อยๆที่ผมทำไปก็ยังมีคนถูกหวยยังมีคนโชคดีกันอยู่เสียดายนะครับผมเน้นให้7เนาะ7ไม่มา7มันไปออกตรง6ตัวนะครับฟันให้ตัวเดียวนะครับเนาะอ่ะโอเคมาดูในแนวทางของในวันนี้กันเลยนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติดตามกระดิ่งอยู่แล้วนะครับในคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับอ่ะมาดูแนวทางของในวันนี้กันเลยนะฮะลาวพัฒนานะครับ วันนี้นะครับก็วันที่1นะก็ขอให้เริ่มต้นเดือนใหม่งวดแรกของเดือนมีนาขอให้มาแล้วกันนะครับให้ไป0 4 7นะครับ เด่น0เด่น4เด่น7ก็ภาวนาขอให้มาสัก2ตัวแล้วกันนะครับชอบเนาะนะฮะแต่วันนี้ก็ชอบตัวเด่นหลายตัวอยู่แต่ผมตัดไปเป็นตัวกัน ลองดูตัวเด่นตัวไหนนะครับ ส่วนในจับคู่วันนี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน08 07 06 05 02 00แน่นะฮะ คิดอะไรไม่ออกซื้อ00นะซื้อเลขบ่กลับดอกนะครับเนาะซื้อบ่ได้กลับตัว00นะบนล่างนะครับเนาะอ่ะแต่ก็ไม่ได้ออกนานแล้วนะครับเนาะคันออกมา00นี่มีแต่คนว่าเลยนี่นะครับเนาะ เลขออก00เลย40สลับมาที่อ่ะขอให้โชคดีกับเด่น0แล้วกันนะครับส่วนในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนี่ก็จะเป็นในที่40 47 48 46 45แล้วก็จะเป็นในที่ใน49นะครับ ในเด่น4นะครับเนาะก็ใครชอบเด่น4ก็ซื้อไป6ชุด6คู่นี้ก็ได้นะฮะก็ขอให้โชคดีกับในเด่น4นะฮะส่วนในตัวกัน กันไว้นะครับในที่ใน72 73 79ก็ออกบ่อยอยู่เด้อนะครับเนาะ79 52นี่เลขชอบนะครับ 262 เลขชอบเลขตาม262 63แต่ก็ขอให้โชคดีในตัวกันแล้วกันนะบางท่านก็อาจจะชอบในตัวกันก็ซื้อตัวกันก็ได้นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในนะครับในตัวกันเนาะ ส่วนในนะครับ ส่วนใน3ตัวเป็นนะครับ1 2 5 4 7 0นะครับแล้วก็580เนาะ3ตัว3ชุดนะฮะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ3ตัวแตกเลยแล้วกันนะครับต่อไปนะครับในอีกชุดหนึ่งเนาะก็จะเป็นในที่ใน3 6 2 2 4 7แล้วก็300นะครับเนาะ3ตัว3ชุดติดไว้จักน้อยพอได้ลุ้นนะครับเผื่อฟูกเข้านะครับเนาะโอกาสเข้ามันก็มีน้อยนั่นแหละนะครับเนาะแต่ก็มันนานๆทีนะครับสัก 2-3 เดือนเข้าครั้งหนึ่งเนาะ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นแนวทางทั้งหมดของในวันนี้นะครับยังไงใครดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทุกท่านแล้วกันงวดที่แล้วใครถูก81บ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับเนาะงวดหน้างวดนี้วันนี้ก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับสำหรับวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ